รู้ว่าปลายทางจะมีอะไรรออยู่ แต่พวกเขารู้ว่าจะไม่ปล่อยให้กันหายไปอีก
อยู่
ข้าวหอมกับทองดี เดินตามถนนลูกรัง แต่แล้วก็พบกับความจริงของชีวิต ที่ไร้เจ้าของบางคนไม่ได้ใจดีเหมือนเจ้าของเก่า
คน
บางคนเห็นพวกเขาเป็นตัวสกปรก แม้แต่จะถูกไล่ตะเพิดและโดนขว้างของใส่ ทั้งสองก็ไม่ทิ้งกัน ทองดีเดินดมเศษอาหาร หน้าร้านริมทาง ข้าวหอมคอยยืนเฝ้าอยู่ข้างๆ ทันใดนั้น เจ้าของร้านเห็นแล้วตะโกนเสียงดัง พร้อมปาขวดน้ำเปล่าใส่ ทำให้ข้าวหอมตกใจวิ่งหนี ทองดีรีบวิ่งตาม
นี้
ขวดกระทบกับหลังเขาเบาๆ แต่ทิ้งรอยเจ็บปวดเอาไว้ หลังจากถูกไล่ตะเพิด พวกเขาหลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่ ในสวนร้าง ทั้งเปียก ทั้งหนาว ทั้งหิว ในคืนนั้น ข้าวหอมล้มป่วย ตัวสั่น น้ำตาไหลเงียบๆ ทองดีนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ ไม่หลับตาทั้งคืน
ข้าง
พร้อมให้ไออุ่น และคำสัญญาว่าจะไม่ปล่อยเธอไปไหน แล้วทองดีก็เผลอหลับไป หลังค่ำคืนอันโหดร้าย ทองดีตื่นขึ้นมากระพริบตาช้าๆ เขาหันไปมองข้างกาย ข้าวหอมไม่อยู่แล้ว เขาวิ่งไปรอบๆ พร้อมเห่าเรียกเสียงดังซ้ำๆ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ
แต่
หลังจากวิ่งตามหาอย่างสิ้นหวังทองดีเดินไปถึงวัดเก่าบนเนินเขา
ทอง จู
เขาได้ยินเสียงเหมียว แผ่วเบาใต้ต้นโพ เสียงนั้น ทองดีจำได้แม่น ข้าวหอมยังมีชีวิตอยู่ แต่สภาพของเธอทำให้หัวใจเขาแทบแตกสลาย
แต่
ผอมแห้ง ไร้เรี่ยวแรง ทองดีเดินอย่างเหนื่อยล้าบันไดหิน
ขึ้น
แล้วเขาก็หยุด หูของมันกระดิกเล็กน้อย เสียงเบาๆลอยมา เหมียว เหมียว หลังจากพบกันอีกครั้ง ทองดีและข้าวหอม พักอยู่ที่วัดเล็กๆบนเขา จนวันหนึ่ง มีหญิงสาว เดินขึ้นมาทำบุญกับยาย เธอสังเกตเห็นหมากับแมวคู่นี้ นอนกอดกันใต้ต้นโพ ก่อนจะลงไปลูบหัวพวกเขาทั้งคู่ ไปอยู่บ้านใหม่ของเรากันนะ แสงแดดเช้าส่องลงสนาม ข้าวหอมนอนบนตักหญิงสาว ทองดีวิ่งไล่ผีเสื้อตามลม ทั้งคู่ดูสดใสขึ้น ผอมแห้งที่เคยมี ก็จางหายไป รอยแผลถูกแทนด้วยความสุขที่เรียบง่าย และในบ้านมีกรอบรูปเล็กๆ คือภาพเจ้าของเก่าที่เคยจากไป ที่พวกเขายังคงรักเสมอ โลกอาจพรากบางสิ่งจากเรา แต่เมื่อเรารักษาคำมั่นสัญญา ชีวิตจะพาเราไปเจอแสงใหม่ ในเวลาที่ใช่